พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ เป็นพระพิมพ์หนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลย เพราะว่าพระองค์แรกที่ผมนำมาใช้สำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็คือพิมพ์ไตรมาสคางแหลมนะครับ และชุดพิมพ์ไตรมาสเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ประมาณสี่พิมพ์ด้วยกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรถือว่าเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ ซึ่งพิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าพระมีลักษณะกลมนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์ก็คือหน้าเณรนะครับ โดยเฉพาะสังกติด้านหน้าเห็นไหมครับ จะลักษณะตรงพาดเฉียงลงมานะครับ เป็นลักษณะพิเศษของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับ ด้านนี้ประมาณห้าเส้นนะครับ ลักษณะมือจะเป็นมือก้ามปูนะครับ ที่สำคัญนะครับ หน้าพระเห็นไหมครับ พิจารณาง่ายมากๆเลย ลักษณะตาท่านนี่ก็จะเป็นลักษณะตาโปนนะครับ จมูกรวบโด่ง ปากส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอมยิ้มนะครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญตามจุดหักต่างๆนี่เขาจะมีการแต่งด้วยไม้เสนียดตอนที่เป็นหุ่นเทียนเห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามบริเวณคางเนี่ยกลมมากๆเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่หล่อแบบโบราณนะครับ ก็จะมีเบ้าประกบหุ่นเทียนหน้ากับหลังนะครับ เมื่อเขาประกบแล้วก็หล่อเทียนเนี่ยบริเวณนี้ก็เกิดคลีบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบข้างจะมีลักษณะเหมือนปาดออกนะครับ ก็คือแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ จะลักษณะคูดออกนะครับ พระองค์นี้ถือว่ายังเห็นรอยประกบหุ่นเทียนอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แต่ข้างหูนี่มีลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดแบบกลมๆ เห็นไหมครับ เมื่อพลิกเปิ้ลพลิกดูด้านหลังเนี่ยริ้วจีวรเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวนะครับบริเวณศีรษะท่านเนี่ยบริเวณนี้หลังจากถอดหุ่นเทียนเนี่ย หุ่นเทียนบริเวณนี้เกิดร้าวเนี่ยมีการซ่อมหุ่นเทียนโดยการบีบนะครับ บีบให้ติดกันนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะเส้นๆแบบนี้ครับ ลักษณะโลหะดำๆแบบนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ คมมากๆเลยนะครับริ้วจีวรนะครับ ถือว่าคมจริงนะครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายองค์หนึ่งสำหรับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ คมมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระองค์นี้ถือว่า ถอดพิมพ์ได้สวยงามและคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลย ก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระอีกองค์นึงครับสำหรับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์ไตรมาสหน้าเณรองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยตามซอกเห็นไหมครับ ก็ยังมีคราบขี้เบ้าแบบเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่สร้างจากโลหะโลหะเก่านะครับ จะสังเกตบริเวณศีรษะของท่านบริเวณหน้าเนี่ยจะมีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยนะครับ เห็นไหมด้านหลังมีซ่อมหุ่นเทียนเต็มเลยเนี่ยครับ เป็นลักษณะการซ่อมหุ่นเทียนนะครับ เป็นขีดลงมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ริ้วจีวรถือว่าถอดติดคมชัดนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างบริเวณข้างหูเนี่ยเห็นไหมครับ มีลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยถือว่าคมมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยประกบหุ่นเทียนบริเวณนี้นะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยไอลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนนะครับ พระองค์นี้มีหลายแผลเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับยิ่งมีเสน่ห์ครับยิ่งพิจารณาง่ายสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โลหะพระองค์นี้ถือว่าดูง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะยาดำเนี่ย มีความแห้งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับข้างหูนี่คมมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยส่วนตัวผมถือว่าสวยมากๆเลยสำหรับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูเห็นไหมครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับเพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับ พระองค์นี้แต่งมาค่อนข้างจะหยาบนะแต่ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดได้ล่ำมากๆเลยและก็หน้าพระถือว่าสวยมากองค์หนึ่งสำหรับพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ หรือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรองค์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรเป็นไพ่พิมพ์หนึ่งครับที่พิจารณาง่ายมากๆและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พิจารณาง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ